ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักครับ
ไม่เคยรู้จัก RSPO
มันคืออะไรครับ
เอาล่ะครับ เรามาทำความรู้จักกับ RSPO กันดีกว่า RSPO คือการรับรองการผลิตน้ำมันปาล์มให้ได้มาตรฐาน และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ตอนนี้หลายคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมเราถึงต้องมีมาตรฐาน RSPO ก็เพราะว่ามาตรฐาน RSPO จะเข้ามาช่วยให้เรายกระดับการทำสวนปาล์ม และยังช่วยให้เกษตรกรสวนปาล์มมีชีวิตความเป็นอยู่ และอาชีพที่ยั่งยืนมากขึ้นครับ ปัจจุบันประเทศไทยมีการเพาะปลูกสวนปาล์มเพิ่มมากขึ้นครับ แต่ประเทศไทยเรายังไม่มีสวนปาล์มหรือโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มไหนเลย ที่ได้รับมาตรฐาน RSPO ซึ่งถ้าถามว่าถ้าไม่มี RSPO จะเป็นอะไรไหม ผมขอบอกครับว่าเป็นแน่นอนครับ เพราะการที่ประเทศไทยไม่มีมาตรฐาน RSPO มารองรับ จะทำให้ผลผลิตของชาวเกษตรกรสวนปาล์มเป็นที่ต้องการน้อยลง เนื่องจากสินค้าส่งออกและแปรรูปของไทยยังไม่เป็นที่ยอมรับจากต่างประเทศ ที่เขาได้รับมาตรฐาน RSPO มาแล้ว ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าวันนี้ประเทศไทยได้รับมาตรฐาน RSPO แล้ว สินค้าส่งออกและแปรรูปของไทย ก็จะได้รับการยอมรับจากต่างประเทศมากขึ้น ชาวเกษตรกรสวนปาล์มก็จะสามารถเพิ่มผลผลิตจากปาล์มได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องมาร่วมมือกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้อาชีพเกษตรกรสวนปาล์มของเรามีความยั่งยืน และเกษตรกรสวนปาล์มมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในวันข้างหน้าครับ
อยากได้ครับทำเพื่อได้
แล้วมันทำมันมันมันเพื่อที่ได้ไอ้ไอ้ตรงนี้
กับแล้วมันทำเรือ
ผมอยากได้ต้องทำเพื่อ
ไม่ยากครับ การที่เราจะได้ RSPO ชาวสวนปาล์มและโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มจะต้องมีข้อมูลในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และเอกสารการจัดการต่างๆอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เช่น เอกสารสิทธิที่ดิน และมีการวางแผนธุรกิจอย่างยั่งยืน มีการจัดอบรมการใช้สารเคมีที่องค์กรอนามัยโลกได้กำหนดไว้ ชาวสวนและผู้ประกอบการจะต้องระบุตำแหน่งที่ตั้งสวนปาล์มและโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มว่ามีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสิ่งมีชีวิตในพื้นที่อย่างไร และเราควรเปลี่ยนจากการเผาขยะมาเป็นการนำขยะกลับมาหมุนเวียนใช้ใหม่ เพื่อลดปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้น และเราควรมีการปรึกษาหารือกันอย่างโปร่งใส โดยการทำเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เพื่อเป็นหลักฐาน และที่สำคัญ นายจ้างจะต้องเคารพสิทธิ์ของลูกจ้าง ไม่เอารัดเอาเปรียบลูกจ้าง ไม่มีการใช้แรงงานเด็ก และห้ามกระทำการรุนแรง ต้องเคารพสิทธิต่างๆของแรงงานสตรีที่ควรจะได้รับ ชาวสวนปาล์มและโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มควรมีการจัดการพัฒนาท้องถิ่นของตนเองตามความเหมาะสม และต้องคอยตรวจสอบ ประเมินผลโรงงานและวัตถุดิบของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อปรับปรุงการดำเนินงานให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แค่นี้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราก็จะดีขึ้นครับ ซึ่งโครงการนี้เราได้รับความร่วมมือจากสำนักความร่วมมือทางวิชาการของเยอรมันหรือ จี ที แซด และสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก ในการสนับสนุนให้เกิดความยั่งยืนในการผลิตปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์ม โดยนำเอามาตรฐาน RSPO มาปรับใช้เป็นกรอบในการดำเนินการ และได้เลือกพื้นที่จังหวัดกระบี่ สุราษฎร์ธานี และชลบุรี เป็นจังหวัดพื้นที่นำร่องของการทำโครงการครั้งนี้ครับ
โอ้ยรู้จักสิ
หรือไม่รู้จักมันคือมาตรฐานคุณภาพน้ำมันปาล์มนี่นะ
รู้จักแล้ว
ทำไมไม่รู้จักกำลังศึกษาอยู่
แล้วคุณรู้หรือยัง